โอเคนะครับทุกคนสวัสดีด้วยนะครับวันนี้เราก็จะมาอยู่กับการเล่นแชมป์โลกของฟีฟ่านะครับว่าผมเล่นเป็นมืออาชีพนะ เพราะว่ามันจะมีตัวนี้ให้เราคว้าแชมป์ได้แบบนี้โคตรคุ้ม แต่เราต้องเล่นให้จบนะ เดี๋ยวเราไปถ่ายเกมจริงนะ โอเคจะรอดหรือจะร่วงไปดูกันนะครับทุกคน EP แรกนะคะทุกคน คนในเกมนี้อาจจะไม่มีทุกคนนะครับ เดี๋ยวมันก็เข้ามา แต่ ผมกดตั้งรับไปก่อนเลยนะครับ จะเล่น แบบไม่ค่อยจะแบบ วิ่งออกไปมากนะครับจะจ่ายบอลให้เพื่อนส่วนใหญ่ อุ้ย ได้ ยา ผมแพ้นะครับผมแพ้ส่วนใหญ่ ผมแพ้ผมไม่ยอมอุ้ยเห็นไหม ถ้าผมวิ่งเข้าไปมันจะเป็นแบบนี้นะครับทุกคน อะไร มันเกิดอะไรขึ้น เอ้าฟาว ได้ยังไงทุกคน ใครงงไหม ฟาวได้ยังไง อันนี้ผมเล่นแท็บเล็ตนะครับทุกคน เสียงอาจจะเงียบนิดหน่อย มา ผมจะออกไปตรงนี้นะทุกคนใครอยากเล่นตามผมเลยนะดู skill การเล่นกัน มันต้องเล่นยังไงนะครับให้เราจะออกไปผมว่าแนะนำให้ส่งบอลให้เพื่อนนะ ส่งบอล อุ้ยเห็นไหมมันก็จะเป็นแบบนี้ให้เรากดลีลาท่านะ แต่ก็คลิปนี้นะ ขว้าง โอ้ยมันวิ่งมาแล้วครับทุกคนให้ทุกคนรีบส่งไป ที่โล่งๆเลยนะครับคนโล่ง มีตัวอะไรอยู่แต่ว่าที่โล่งนะ อุ้ยเห็นไหมมันก็จะเป็นแบบนี้นะเราต้องส่งให้ คนที่มันไม่อยู่กับอันตัวนี้ก็ ทีมอะไรไม่รู้นะครับผมไม่รู้เหมือนกัน อุ้ยอุ้ย อุ้ย แพ้ไหมทุกคนว่าแพ้ไหม น่าจะแพ้นะ น่าจะไม่รอดนะ อุ้ย วันนี้ผมมาสอนทุกคนนะคะทุกคน ทีมอะไรเนี่ยบอกกันด้วยนะครับใส่เลยครับ อุ้ยออกมัน มา เอานะดูก่อน มีทีมไหนวะ เอา โอ้โหไม่รู้เลยอ่ะมันไม่มามันไม่วิ่งมาผมเล่น ไม่ได้มาเครื่องแหลกเนี่ยเครื่องแหลกครึ่งเวลาแล้วครับทุกคนยังไม่ได้เลยอันนี้แบ่งทีมก่อนนะก็ใครจะได้เข้ารอบมั้งนะ ไม่ค่อยรู้มา
คิว
โอเคนะครับทีมตรงข้ามได้เปิด
ไปทำของอื่นนะ
ทีมตรงข้ามได้เปิดเอาไงโอ้โหเดินเร็วทำไมวะ มาเดียว มันก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ
ง่ายๆกูขี้เกียจ
อุ้ยเครื่องแหละ ป้างป้าง ป้างแนะนำให้สไลด์นะครับ เห็นไหมมันก็จะเป็นแบบนี้ครับ ถ้าผมเล่นไม่ดีมันก็จะเป็นแบบนี้นะ
ไม่ฆ่าเพื่อนไม่ฆ่าเพื่อนต่างหากไอ้เหี้ย
อะไร มันยังไม่ได้กดอะไรเลยมันก็เปิดแบบนี้นะ
แล้วกูก็จะฆ่ามึง
มันมีเสียสละสิทธิ์เริ่มเล่นใหม่ได้นะครับเราเลยจะได้เปรียบในการเล่น
ทุก
นะครับใครไม่เล่นตาเดียวได้วะ
กูมีพรสวรรค์ที่สาม
ป้าเปล่า ดูมันวิ่งไล่นะครับมันกับโป
กูไปทำงาน
ตั้งแบบมันยังไงวะเกมโคตรโหด
เดี๋ยวกูมานะ
อ๋อเรากดมืออาชีพไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
เอาไปกับคำหยาบด้วยนะครับพอดีว่าใช้หยอกหยอก
คิวเดี๋ยวกูไปขี้ก่อนนะ
ใช้แหละก็ใช้แหละ ผมจะถอยออกมาก่อนนะครับ ให้มันนำมานะให้ไอ้ตัวนั้นมาก่อนนะ
ไอพี่เดี๋ยวกูไปขี้ก่อนนะ
เตะ yes
พี่เดี๋ยวกูไปขี้ก่อนนะ
เข้าครับโอ้โห แล้วคนนี้นะครับมันคือคนที่เขียนสตั๊ดไปแล้วนะไปแล้วนะ แต่ว่า อาจจะ เชิญเข้ามานะครับ ได้หนึ่งแล้วนะครับ ทุกคน ดีใจมาก เพราะว่ากว่าจะเล่นยิงเข้าได้โคตร โคตรลำบากอ่ะมันแบบโหดเกินโหดเหมือนมืออาชีพจริงๆอ่ะทุกคน ป้างสไลด์เลยนะครับไม่ฟาวล์ละ มั้งแล้วแต่กรรมการจะตัดสิน วิ่งเลยอันนี้กรรมการใส่เสื้อแดง เราอย่าเพิ่งวิ่งนะครับ ปัดปัดบอลออกมาก่อนนะ มันไปอยู่ตรงนั้นแล้วก็ยิงไปนะครับสวนอู้ไม่เข้าอุ้ยรอดดากว่ะมาตอนให้เมสซี่นะ ทางนี้ ปัง อุ้ยชนเสา อู้เซฟ super save มาก ออกเดี๋ยวผมเปิดก่อนนะ ผมว่าเป็นด้านหน้าเลยเพราะว่ามันไม่มีใครขวาง ทุกคนโอ้โห ทีมเลยเนี่ยทำไมมันเหมือนเอ็มบัปเป้จังวะ โอเคครับทีนี้ก็ ไว้จบไว้ตรงนี้ก่อนนะครับเพราะว่า EP ต่อไปก็น่าจะมาเร็วๆนี้นะ ตอนนี้ก็เราก็ชนะไปนะครับทุกคน ไว้คลิปหน้า พบกันใหม่คลิปหน้านะครับแล้วผมก็เลยเปลี่ยนแปลงก็ โหได้นะครับฟีฟ่า โมบายนะครับเนี่ยหน้าปก เอ้ยหน้าปกเนี่ยนะครับหน้าปกรูปถ้วยแชมป์ โอเคขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ